สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราอัดไปแล้วมีคนโทรเข้า มันเลยตัด โอเคมาอัดใหม่ วันนี้นะคะจะมาแจ้งเรื่อง อะไรคะ แจ้งเรื่องโปรโมชั่นเนาะ สำหรับเดือนนี้เดือนธันวาคมนะคะ ก็จะจัดทำโปรโมชั่นมาเพราะว่าเป็นสิ้นปีพอดี เนาะ เราจะจับ ตอนแรกบอกว่าจะจับสิ้นเดือน ใช่ไหม แต่เราเอาใหม่ เราไปจับวันที่หนึ่ง มกรานะคะ เป็นต้นปีใหม่กันเลย จะได้ ขึ้นปีใหม่ ขึ้นวันใหม่ ขึ้นเดือนใหม่ ได้รับ รางวัล ได้รับโชคเนาะ โอเคนะคะ สำหรับกติกาของเรานะคะ โปรประจำเดือน นี้ก็คือโปรส่งท้ายปีเก่าเนาะ ก็ กติกาก็คือ ทุกคนจะได้ใบอันนี้ จะมีรหัสอยู่ข้างหลัง พร้อมลายเซ็นนะคะ ก็จะให้ลูกค้าทุกคน ที่ซื้อของไม่ว่าจะเป็น หนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยจะได้เนาะ จะนัดรับจะ ส่งไปรษณีย์ จะอะไรก็ได้หมดเนาะใบนี้ พอได้เสร็จแล้วก็ ให้ถ่ายรูปนะคะ ส่งใบนี้มา ถ่ายรูปส่งใบถ่ายรูปใบนี้นะคะ ส่งมาถ่ายรูปหน้าหลังเนาะ ให้เห็นรหัส แล้วก็ให้เห็นรายละเอียดข้างหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาให้จ๋าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเฟซ ในไลน์ ในข้อความ หน้าวอลอะไรได้หมด ที่ให้ส่งมานะคะ เพราะว่า จ๋าจะได้ มีรหัสเนาะ จ๋าจะได้จดรหัสไว้ จ๋าจะเซฟรูป ทุกคนนะคะ ที่ส่งเข้ามาเนาะ แล้วก็จะมา ทำรหัสจับในวันที่หนึ่ง นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าคุณสนใจที่จะเข้าร่วม เล่นเกมจับฉลากกับเราเนาะ ที่ให้ส่งกลับมาก็เพื่อ ถ้าใครไม่ส่งก็ ไม่ส่งรูปกลับมาให้จ๋า ถึงแม้ว่าได้ใบอันนี้ไปก็ ไม่ได้จับไม่มีเลขเนาะ เพราะว่าจ๋าจะเซฟ เลขจากตรงนี้ ของรูปที่ทุกคน ส่งมาให้เอาเนาะ ส่วนของรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่ง ที่จะได้รับก็คือ ครีมโสมยูรินะคะ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม คู่กับ โลชั่นยูรินะคะ ขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร อันนี้ก็คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ จะแจกคู่กัน นะคะ ส่วนรางวัลที่สองก็คือ ครีมโสมนะคะ ครีมโสม อันเล็กกระปุก สามสิบ กรัมนะ กับสบู่นะคะ อันนี้ก็คือรางวัลที่สองเนาะ ส่วนรางวัลที่สามนะคะ ก็คือมาร์คยูรินะคะ ได้หนึ่งรางวัลนะคะ รางวัลของเราทั้งหมดจะมีสามรางวัล นั่นก็คือรางวัลที่หนึ่ง กระปุกใหญ่กับโลชั่น รางวัลที่สอง กระปุกเล็กนะคะ สามสิบกรัมกับสบู่ ก็รางวัลที่สามก็มาร์กนะคะ ก็ให้ถ่ายรูปใบนี้ให้เห็นชัดๆ เห็นรหัสด้วย ส่งกลับมาให้จ๋านะคะ เพื่อเป็นการยืนยันในการเล่นเกมเนาะ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็ ส่ง ได้ได้ไปแล้วนะคะ ก็ให้ส่งกลับมาเนาะ อย่า ทิ้งนะ โอเคไหม ใครถามเรื่องรางวัลราคานะคะ ก็ อันนี้ก็บอก อันนี้กระปุกละเก้าร้อย อันนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้รางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็ไปรวมกันเอาเองเนาะ ว่าคุ้มหรือเปล่า ส่วนรางวัลที่สองก็สามร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ ก็ไปรวมเอาคุ้มไหม อันนี้ก็รางวัลที่สามนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ยังใช้เอฟเฟกต์เนาะ เพราะว่าหน้าสดไม่ได้ มันยังเป็นรอยแบบ รอยมหากาพย์อยู่ โอเคนะคะ ก็ ยาวแล้วจะห้านาทีแล้ว เดี๋ยวไปก่อนเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาร่วมเล่นเกมกันเยอะๆเนาะ ซื้อสินค้าของเราจะได้ใบนี้นะ พร้อมรหัส เพื่อเอามาจับฉลากกันเนาะ ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ก็ดูแล้วกันเนาะว่ามันคุ้มไหมอ่ะ อื้อหือ จ๋าว่ามันคุ้มมากเลยนะ โอเค ก็เออ มีเรื่อง จะบอกว่าขอเพิ่ม ค่าส่ง โลชั่นนี้เนาะ ขอเพิ่มหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่า มัน มันน้ำหนักมันไอ้นี่อะเนาะ เพราะว่ามันหนักอะ ขอเพิ่มเป็น เจ็ดสิบบาทนะคะ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส เจ็ดสิบบาท โอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เออ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กำลังจะส่งครีมหน้ามาให้จ๋าทดลองใช้เนาะ เดี๋ยวใช้ดียังไงก็จะบอกต่อนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นในเกมกันนะคะ